ได้อยู่อ่ะคันนี้ได้อยู่อ่ะแรงด้วยเบรกดีด้วย ผ่านคันนี้ผ่านคันนี้ผ่าน สามร้อยตลอดทางอ่ะ ผมว่าสามสี่แรงกว่าแต่มันเบรกดีอ่ะมันเบรกดีมากๆอันนี้คือเบรกนะ ดูดิ ถ้าเป็นสามสี่ผมอ่ะสี่วิดูคันนี้เบรก รถนั่งแปดเอาดี <laughs> อุ้มแปดได้ปะเนี่ยเฮ้ยพวกนี้มานั่งรถกูหน่อยดิผู้ชายอ่ะอุ้ยแต่ถ้ามันนั่งแปดแล้วมันช้าลงว่ะตอนแรกมันวิ่งสามร้อยนะ แสดงว่ามันเกี่ยวเดี๋ยวนั่งแปดเออเนี่ยเกี่ยวแล้วเนี่ยนั่งแปดคันเนี้ย
สามร้อยเหรอลุง
เดี๋ยวมึงดูดิ เฮีย แล้วมึงดูดิ
อุ้ย
<laughs> เห็นยัง เห็นยัง แล้วเลี้ยวโคตรดีเบรกโคตรดีลองเลี้ยวก่อน
จูนแล้วครับลุงแต่ว่าเป็นจูนพี่ครับ
คือผมต้องลองใช่ไหม
ใช่ครับถ้าถ้าลุงอยาก
อะไรนะ
ก็ก็มารีใหม่ได้ครับ
ก็อยากแรงกว่านี้ได้ไหมเลี้ยวดีกว่านี้
ก็ถ้าลุงอยากจูนใหม่ก็ได้ครับ
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าถ้าถ้าผมบอกมันไม่ดีเลยอะ
อ๋อได้ได้ครับได้ถ้าสมมติว่าลุงบอกว่าเร็วไม่ดี
งั้นผมขอแรงสี่ร้อย
อันนั้นน่าจะต้องคุยกับพี่เอกครับอันนั้น
เบรกบูทนะผมเบรกบูท อันนี้ไม่ได้เบรกบูทนะเดี๋ยวผมจะขับตรงเดียวเลย ได้อยู่อ่ะคันนี้ได้อยู่อ่ะแรงด้วยเบรกดีด้วย ผ่านคันนี้ผ่านคันนี้ผ่าน สองร้อยสี่สิบ แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอะ แรงเนินอะเนินโคตรแรงเลย สามร้อยยี่ คันนี้มันคือ hypercar ป่าวะน่าจะคือ hypercar McLaren hypercar โอ้ยเฮียคันนี้แม่ง โอ้โหไอ้เหี้ย สามร้อยตลอดทางอ่ะ ผมว่าสามสี่แรงกว่าแต่มันเบรกดีอ่ะมันเบรกดีมากๆอันนี้คือเบรกนะ ดูดิ ถ้าเป็นสามสี่ผมอ่ะสี่วิดูคันนี้เบรก เนี่ย อันนี้เบรกนะเว้ย แต่สามสี่ผมแรงกว่าว่ะผมว่าสามสี่ผมแรงกว่า แต่สามสี่ผมไม่มีเบรกไง ไม่ค่อยแรงอ่ะ เออความแรง
โอ้ยขับรถเลยครับ
เป็นไรปะ เอา เอา
โอ้โหรถเป็นรอยหมดเลยครับคุณตำรวจ
โอ้ยเฮียรถกูแม่งแพงกว่าชีวิตมึงอีกทำไรเนี่ยแรป
รถชนชนรถชาวบ้านได้ไงอะครับคุณตำรวจครับ
เออ รถกูแพงกว่าชีวิตมึงอีกเนี่ยไอ้สัสทำไรเนี่ยแรป
ถามผมว่ารถชนลุงอะชนผม
กูไม่เห็นมึงอ่ะ
โอ้โหชนทีเดียวตายเลยไงแรงจังอะ
มึงดูแม็กนาเรนกูดิ โอ้ ไม่คันนี้รถใหม่เหรอ
เงียบๆไว้ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอาดีไอ้เหี้ย รถนั่งแปดเอาดี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอาดีสัตว์ไอ้เหี้ยโคตรแรง อุ้มแปดได้ปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยรถมันยาวอ่ะมันเลี้ยวไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ย เลี้ยวไม่ได้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปบ้าน เจ เค ก่อนเฮ้ยใครวะ โอ้เลี้ยวโคตรกว้างเลย เฮ้ยพวกนี้มานั่งรถกูหน่อยดิผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวครับลุง
มานั่งนี้มานั่งให้หมดเลยดิมานั่งให้หมดดิมานั่งให้หมดดิผู้ชายอีกสองคนอ่ะ เฮ้ยไลเกอร์ไลเกอร์มานั่งหน่อยไลเกอร์
ผม
เฮ้ยใครก็ได้มาอีกคนนึงมานั่งหน่อยมานั่งหน่อย โอ้นะผู้หญิง
สาว
เฮ้ยผู้ชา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 ยมานั่งหน่อยมานั่งหน่อยมานั่งหน่อย มานั่งหน่อยเร็ว เฮ้ยมานั่งหน่อยมานั่งหน่อยมึงมานั่งรถกูหน่อย
ครับ
กี่คนแล้วตอนนี้กี่คนละ
ลุง
หก
หกขาดอีกสองเฮ้ยเฮ้ยมานั่งหน่อยมานั่งหน่อยมานั่งหน่อย
เอ่อไอเขาอี มานั่งหน่อยครับ
อุ้ยเจ็ด ผู้ชายครับขออีกคนนึงผู้ชายที่อยู่แถวเนี้ย
ดีครับลุง แรงมากเลยครับเนี่ย
แรงว่าอะไรเกอร์
ลีมูซีนวิ่งสองร้อยหรอ
เฮ้ยตำรวจไอ้แรปไปแล้วมานั่งหน่อยดิแรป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 มานั่งก่อนแป๊บนึง
คันหนึ่งคันหนึ่ง
คันหนึ่งคันหนึ่งเร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยแล้วนั่งรถโคตรไวอ่ะ อุ้ยแต่ถ้ามันนั่งแปดแล้วมันช้าลงว่ะตอนแรกมันวิ่งสามร้อยนะ แสดงว่ามันเกี่ยวเดี๋ยวนั่งแปดเออเนี่ยเกี่ยวแล้วเนี่ย
สามร้อยเหรอลุง
วิ่งไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย ดูดิ วิ่งไม่ขึ้นแล้วจัดตอนแรกมันสามร้อยอ่ะ
สองห้า ลีมูซีนที่ไหนมันจะวิ่งสองห้าครับลุง
ไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ยวิ่งได้สองร้อยสามสิบ แม่งหนักเกินไอ้เหี้ยแรปโคตรหนักเลยตัวมึงเนี่ย
อ้าว ได้กันมาแปดคนบอกผม
กี้วิ่งเกือบสามร้อยได้แล้วเมื่อกี้พอแลบขึ้นเท่านั้นอ่ะ
ผมคนสุดท้ายไง
ใช่ มึงคนเดียวเลยหนักจัด
เออสุดท้ายความเร็วตกเลย
เชิญครับ
ครับลุง
thank you thank you ครับ แหมพอทุกคนลงหมดแล้วนะ ดูดิ ไอ้เหี้ย ดูดิ สัตว์ ไอ้เหี้ย จำนวนมีผลจัด โอ้เลี้ยวก็ดีเบรกก็ดีดีทุกอย่างเลยใส่คันเนี้ย โอ้ยแต่มันยาว เอาง่ายว่าอุ้มได้อุ้มได้คันนี้อุ้มได้ อุ้มได้ครับ อุ้มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้านั่งคนเดียวนะไม่ใช่นั่งแปดนะ ครับให้แอดมินแก้ครับคันนี้ช้าเกินครับ แม็กลาเรนก็ช้าครับคันนั้นก็ช้าหมดเลยครับ
ครับ ช้าเกินนี่มันวิ่งเท่าไหร่ครับลุง
วิ่งประมาณสองร้อยสองร้อยสองร้อยแปดสิบสองร้อยเจ็ดสิบครับ เวลาคันนี้นั่งแปดอ่ะมันเหลือแค่สองร้อยยี่ครับ
ปกติมันสองร้อยสี่สิบห้าสองร้อยห้าสิบเองนะครับ
คันนี้ไม่ถึงครับคันนี้นั่งแปดวิ่งไม่ถึงสองร้อยสี่สิบครับ
ได้ครับเดี๋ยวจัดจัดการให้ครับ
ก็คือจะทำให้มันแรงกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ต้องเอากุญแจไหมครับ
ไม่ต้องครับ
งั้นไม่เป็นไรดีกว่าครับผมพูดเล่น กูกลัวว่ะ รถมันดีอยู่แล้วอะ แล้ว เอฟ วัน อะผมรอ เอฟ วัน ครับผมรอ เอฟ วัน อย่างเดียวครับ
เอฟวันกำลังแก้อยู่ครับ
เอาคันนี้ก็ได้นะเอาจริงๆอะผมเอาคันนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันช้าเกินไปอะ
เหมือนไม่มันไม่ขึ้นครับ
เออไมค์มันไม่ขึ้นอะแก้ไมค์แก้แก้ให้มันในนี่ได้ปะ แล้วกล่องสุ่มอะครับอ๋อรถมันอยู่ในตัวเลยใช่ปะ บอกเสร็จตอนไหนก็บอกนะครับอายุเป็ดขับดิ
ครับเออลุงครับพี่เอกบอกว่าไม่เอาเงินไม่เอาคืนคืนได้ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจูนให้แล้วก็เพิ่มความเร็วให้
ก็ต้องทำให้มันดีอ่ะ งั้นก็ผมขอกล่องจูนให้ X จูนให้คันนี้ได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอะ
อ๋อมันมันมันต้องจูนให้อยู่แล้วครับ
ไม่จูนแล้วแบบก็สมมติถ้าผมเอาปุ๊บคุณก็ต้องให้ผมไปจูนเอาจูนออกใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
หมายหมายถึงยังไงครับ
ก็คือไม่ไม่ไอรถที่จูนแล้วเนี่ยมันจะติดตัวตลอดไปหรือเปล่าหรือว่าเมื่อรับรถแล้วคือคุณจะเอาจูนออก
อืม
อ๋อไม่ครับมัน น่าจะต้องเอาออกนะครับ
อ่าแต่คันเนี้ยผมขอมีจูน X ได้ไหม ถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ถือว่าชดเชยสิ่งที่คุณให้เปลี่ยนโมเดลไงคันนั้นคุณจะได้ไม่ต้องแก้แล้วคุณมาแก้คันนี้เอาไง เอาคันนี้เป็นจูน X แทนอะไรประมาณเนี้ย
สักครู่นะครับ
ค่าเสียเวลาไงครับ
พี่เอกบอกว่าคืนสองล้านได้ไหมครับของจูนมันสี่ล้านนะครับ
ไม่แต่จูน X นะแต่จูน X นะเป็นจูนของ X นะไม่ใช่จูนของผมนะ จูน X อะจูน X อะ
ไม่ไม่เกี่ยวครับลุงเพราะรถมันไม่เคยจูนครับอืม
งั้นเอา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 เงินก็ได้ครับเอาเงินก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นอะ
โอเคครับ
จูน X ถ้ามันรับมากูรู้สึกว่ามันเหี้ยว่ะขอเงินแล้วกัน
ได้ครับ
หนึ่งหนึ่งหกสามครับ กี่โมงเสร็จครับคาเดะ
กองจูนสามเอ็มแล้วนี่
กี่โมงเสร็จครับ
อ่าพี่เอกเขาถามว่าลุงจะเอาแบบดีๆไหมครับ
ดีครับ
ถ้าถ้าถ้าดีน่าจะต้องรอครับลุง
นานไหมฮะ
เออพี่เอกบอกว่าประมาณอีกสี่สิบห้านาทีก็ได้ละครับ
เท่าไหร่นะ
รอหลังวีครับ
โอเคครับได้ได้ได้อย่างนั้นได้ครับ
น่าจะได้แล้ว ครับ
แล้วรถพวกนี้ล่ะครับคือแม็กลาเรนผมยังรู้สึกว่ามันช้าไปนะแม็กลาเรนสำหรับผมอะ
ครับ
อยากได้ให้มันคู่เข้าเท่าเท่าเทียมกับพวกแลมโบของเอซงเอแซปอะ เพราะว่านี้มันมันคลาสเดียวกันใช่ไหมอะ ถ้าถ้าจะคุณจะเอาแบบว่าให้มันเท่าเทียมอะทั้งสามคันมันก็ต้องแรงเท่ากันหมดเลยอะ เพราะคันนั้นมันก็
ได้ครับลุงตอนตอนนี้ไปเทียบมาแล้วมันแรงกว่าแลมโบครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ฮะอะไรนะ
ที่ที่ไปเทียบมามันแรงกว่าแลมโบครับเดี๋ยวจัดการให้มา
เอามันก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ผมไม่รับครับงั้นผมเอาขับแบบนั้นแหละดีละ ไม่ไม่เป็นไรครับขอบคุณแอดมินครับอ่าเอาเราเรามาคุยคันนี้ดีกว่าใช่ไหมครับรถทุกคันโอเคหมดละ ผมว่าผมชอบงั้นขอเอาคันนี้คันเดียวครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ เปิดประตูให้ด้วยแอดมินเปิดประตูให้หน่อยครับ เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ ขอบคุณครับ
อ้าว
เปิดเปิดเปิดให้ใหม่ได้ไหมครับ
<laughs> เปิดใหม่ เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ลงไปไหนครับ
ไปเลยไปบ้านเราไง
อุ้ย
อย่าตกใจอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อ๋อ
อย่าให้มันเห็นไอ้สัตว์ อย่าร้องสิเหี้ย
อืม
นั่งแปดคันเนี้ย แล้วมึงดูดิ เฮีย แล้วมึงดูดิ
อุ้ย
<laughs> เห็นยัง เห็นยัง แล้วเลี้ยวโคตรดีเบรกโคตรดีลองเลี้ยวก่อนลองเลี้ยวก่อน
อุ้ย
ลองเลี้ยวก่อนเนี่ยมึงลองเลี้ยวมึงลองขับแล้วเล่นดูเหมือนเหมือนอุ้มดิ
อุ้ยโอ้โหลุง ลุงอุ้มได้เลยคันเนี้ย
เฮ้ยมึงก็
โอเคโอเค อุ้ยเลี้ยวได้
แจ็ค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 
คราวนี้ก็
ไอ้แจ็คอยู่ไหนอะ
มันก็เลยก็เป็นแบบนั้นไปแทน
ลุงสวัสดีครับ
ไม่มาเลยครับลุงลุงสวัสดีครับยังไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นเลยครับพี่สวัสดีครับ
มันไปอยู่หนึ่งจุดศูนย์ป่ะ